บทสาธยายเรื่อง สูจิสูตรที่สอง เศษกรรมของคนส่อเสียด ปรากฏเป็นบุรุษผู้ถูกเข็มร้อยร่าง ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลักขณสังยุต เจริญพรญาติโยมทั้งหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอาสูจิสูตรที่สอง ซึ่งเป็นพระสูตรที่เก้าแห่งปฐมวรรคในลักขณสังยุตมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือการเปิดมิติใหม่ แห่งการแสดงผลของกรรมที่น่าสะพรึงกลัวอย่างถึงที่สุด เป็นการเปลี่ยนฉากจากผลของกายกรรม คือการเบียดเบียนทางกายที่ผ่านมาทั้งแปดพระสูตร มาสู่ผลของวจีกรรม คือการเบียดเบียนด้วยวาจา และได้แสดงให้เห็นว่าคำพูดอันเป็นเพียงลมปากนั้น สามารถสร้างวิบากกรรมที่ทิ่มแทงและทรมานได้อย่างแสนสาหัส ไม่แพ้ศาสตราวุธใดๆในโลก เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ สูจิสูตรที่สอง คำว่าสูจิ แปลว่าเข็ม ซึ่งมาจากคำเต็มในพระบาลีว่า สูจิโลมะ แปลว่า ผู้มีขนเป็นเข็ม แต่ในพระสูตรนี้ได้พรรณนาถึงลักษณะการลงทัณฑ์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับคำสำคัญในเนื้อหาก็คือ สูจิโก ซึ่งพระไตรปิฎกแปลว่า คนส่อเสียด และพระอรรถกถาได้ขยายความเป็นว่า เปสุญญะการโก คือ ผู้กระทำการส่อเสียด นักยุยงให้เขาแตกกัน หัวใจของพระสูตรนี้ คือการแสดงให้เห็นถึงอานุภาพอันร้ายกาจของมิจฉาวาจา โดยเฉพาะปิสุนาวาจา คือคำส่อเสียดว่า เป็นดังเข็มพิษที่ทิ่มแทง ทำลายความสัมพันธ์ของผู้คนชั้นใด ผลของกรรมก็จะย้อนกลับมาทิ่มแทงร่างกายของผู้พูดฉันนั้น เป็นการเปลี่ยนจากอุปมามาสู่ความจริงที่ปรากฏในเปรตภูมิ เรื่องราวในประสูตรนี้เกิดขึ้นณภูเขาคิชกูฏ เขตพระนครราชคฤห์ในสถานการณ์เดียวกันกับแปดพระสูตรที่แล้ว แต่ภาพที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้เห็นในครั้งนี้นั้น น่าสยดสยองยิ่งกว่าครั้งใดๆ ท่านได้กราบทูลเล่าเรื่องราวถวายแด่พระผู้มีพระภาคในภายหลังว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้ากำลังลงจากภูเขาคิชกูฏ ได้เห็นบุรุษผู้มีขนเป็นเข็มคนหนึ่ง กำลังลอยอยู่ในอากาศ แต่เข็มเหล่านั้นของเขามิได้ตกลงมาทิ่มแทงจากภายนอก หากแต่ร้อยทะลุร่างกายของเขาจากภายในสู่ภายนอกอย่างต่อเนื่อง คือเข้าไปทางศีรษะแล้วออกทางปาก เข้าไปทางปากแล้วออกทางอก เข้าไปทางอกแล้วออกทางท้อง เข้าไปทางท้องแล้วออกทางขาอ่อน เข้าไปทางขาอ่อนแล้วออกทางแข้ง เข้าไปทางแข้งแล้วออกทางเท้า บุรุษนั้นได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดอย่างสุดแสนจะพรรณนา ข้าพเจ้าจึงเกิดความสังเวชใจว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ สัตว์ผู้มีอัตภาพเห็นปานนี้ก็มีอยู่จริง เมื่อได้สดับดังนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงรับรองด้วยพระองค์เอง และได้ทรงเปิดเผยบุพกรรมของเปรตตนนั้นว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สัตว์ตนนี้ ในอดีตชาติเคยเป็นคนส่อเสียดอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง จากนั้นจึงทรงอธิบายต่อไปในทำนองเดิมว่า เขาได้ชดใช้กรรมในนรกมาเป็นเวลาช้านาน และด้วยเศษแห่งวิบากกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ จึงต้องมาเสวยอัตภาพอันน่าสัมเพชเช่นนี้ พระอรรถกถาจารย์ ได้ชี้ให้เห็นถึงรายละเอียดของกรรมของเปรตตนนี้ว่า บุรุษผู้นี้มีอาชีพหรือมีนิสัยเป็นนักส่อเสียดตัวยุง พฤติกรรมของเขาคือ หนึ่ง ทำให้คนทั่วไปแตกกัน เขาเที่ยวไปยุยงให้ผู้คนเกลียดชังและแตกสามัคคีกัน มนุษย์เส อัญญมัญญัญจะ พินทิ สอง เป็นสายลับให้ราชสำนัก เขามักจะไปชี้หรือส่อบอกเรื่องราวของชาวบ้านแก่ทางราชสำนักว่า คนนั้นมีทรัพย์สินอย่างนั้น คนนี้ได้ทำเรื่องอย่างนี้ อิมิสะนามะ อิทังนามะอัตถิ อิมินาจะอิทังนามะ กะตันติ สูเจตวา สูเจตวา ซึ่งนำความพินาศชิบหายมาสู่ผู้คนเหล่านั้น อันนยปยสนัง ปาเปสิ และจุดที่สำคัญที่สุดที่อรรถกถาได้เชื่อมโยงไว้อย่างลึกซึ้งคือ ด้วยเหตุที่เขาได้ใช้คำพูดเป็นดั่งเข็มไปทิ่มแทง ชี้บอกเรื่องราวต่างๆ และทิ่มแทงให้ผู้คนแตกแยกฉันใด ยะถาเตนะ สูเจตามนุสสา พินทิ กรรมจึงได้สร้างนิมิตให้เขาต้องมาเสวยทุกข์จากการถูกเข็มจริงๆ ทิ่มแทงทะลุทะลวงร่างกายฉันนั้น คือทะถาสูจีหิ เพทนัตทุกขัง จากบอกเรื่องราวต่างๆ และทิ่มแทงให้ผู้คนแตกแยกฉันใด ยะถาเตนะ สูเจตามนุสสา พินทิ กรรมจึงได้สร้างนิมิตให้เขาต้องมาเสวยทุกข์จากการถูกเข็มจริงๆ ทิ่มแทงทะลุทะลวงร่างกายฉันนั้น คือทะถาสูจีหิ เพทนัตทุกขัง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง วจีกรรมอาวุธที่มองไม่เห็น นี้คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากพระสูตรนี้ คำพูดที่ส่อเสียด ยุยงให้คนแตกแยก แม้จะดูเป็นเพียงลมปากที่ไม่มีตัวตน แต่แท้จริงแล้ว มันคืออาวุธที่ร้ายกาจ สามารถทำลายมิตรภาพ ทำลายครอบครัว และทำลายสังคมให้พินาศลงไปได้ ความเจ็บปวดที่เกิดจากคำพูดนั้น บางครั้งยังร้ายแรงและยาวนานกว่าบาดแผลทางกายเสียอีก สอง กรรมคือภาพสะท้อนเชิงสัญลักษณ์ พระสูตรนี้แสดงให้เห็นถึงความวิจิตรของกฎแห่งกรรมที่ไม่ได้สะท้อนผลแบบตรงไปตรงมาเสมอไป แต่สามารถสะท้อนผลในเชิงสัญลักษณ์ได้อย่างอัศจรรย์ เขาใช้คำพูดทิ่มแทงความสัมพันธ์ของผู้อื่นฉันใด กรรมก็บันดาลให้เข็มจริงๆ มาทิ่มแทงทะลุทะลวงร่างกายของเขาฉันนั้น เป็นการเปลี่ยนจากสิ่งที่มองไม่เห็น คือคำพูดให้กลายเป็นการลงทัณฑ์ที่มองเห็นได้ และเจ็บปวดอย่างเป็นรูปธรรม สาม ความน่ากลัวของมิจฉาวาจา คำส่อเสียด ปิสุนาวาจา เป็นหนึ่งในมิจฉาวาจาสี่อันได้แก่ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ พระสูตรนี้เป็นเครื่องยืนยันว่า วจีกรรมทุกชนิด ล้วนแต่เป็นอกุศล และให้ผลเป็นความทุกข์ทั้งสิ้น เราจึงพึงสังวรระวังคำพูดของตนให้จงหนัก ประหนึ่งกำลังถือศาสตราวุธ ที่พร้อมจะย้อนกลับมาทำร้ายตนเองได้ทุกเมื่อ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร